สิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดกับตัวเอง คือสิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดกับทุกคน วันนี้เรามากับตอนที่ 24 นะคะ ต่อยอดความร่ำรวย ความปรารถนาที่จะมีทุกสิ่งมากและดีกว่าเดิมเป็นธรรมชาติของมนุษย์ และเป็นแรงกระตุ้นพื้นฐานของจักรวาล เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งมีชีวิตทุกประเภทต่างอยู่ภายใต้ความจำเป็นดังกล่าวนี้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่การพัฒนาของชีวิตหยุดลง เมื่อนั้นชีวิต ก็จะถึงกาลอวสาน ถ้าเราหยุดพัฒนาเนาะ เราก็จะถึงกาล อวสานกันเลยทีเดียว โดยสัญชาตญาณแล้วเนี่ย มนุษย์เราค่ะ รู้ความจริงข้อนี้ดี ก็เลยพยายามค้นหาสิ่งต่างๆที่จะมาเยียวยาบำรุงรักษาชีวิตตลอดเวลา ความปรารถนาปกติที่ต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย จึงไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย เพราะตามแนวคิดที่พูดไว้ในบทก่อนๆ ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเมื่อเราร่ำรวยเราก็จะแบ่งปันได้มากขึ้น ทำประโยชน์ให้เพื่อนมนุษย์สังคมและโลกได้มากขึ้น เราต้องมั่นใจในสิ่งที่เรากำลังกระทำ และส่งต่อความเชื่อมั่นนี้ไปยังทุกคนที่เราติดต่อสัมพันธ์ด้วย เพื่อให้ผู้คนทั้งหลายได้รับความรู้สึกว่าคุณคือบุคคลซึ่งมีนิสัยรักความก้าวหน้า และเพื่อให้ทุกคนที่คุณกำลังติดต่อก้าวไปด้วย กระทั่งคนที่คุณเพิ่งรู้จักก็จงใช้แนวคิดนี้เกี่ยวกับสิทธิ์ของมนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่พวกเขา โดยการนี้ต้องเป็นการให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือสิ่งใดๆก็ตามคุณควรถ่ายทอดแนวคิดนี้ด้วยการกระทำเพื่อเป็นแบบอย่างแก่เขา ว่าคุณเองรู้สึกตลอดเวลาว่าคุณกำลังร่ำรวย แต่ไม่ใช่การคุยโวโอ้อวดหรือพูดเกี่ยวกับความสำเร็จเกินความจำเป็น โดยธรรมชาติเมื่อไหร่ที่พบกับคนขี้โม้ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นแค่คนที่มีความกังวล และก็หวาดกลัวในจิตใจ และการคุยโวก็เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกแท้จริงในใจนั่นเอง ฉะนั้นความพอดีเป็นการพูดถึงความร่ำรวยหรือความสำเร็จ คือการรู้สึกถึงความมั่งคั่ง เชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จ และปล่อยให้สิ่งนั้นแสดงออกมาในการกระทำ เช่นไม่ต้องพูดว่าคุณรวยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คุณจะสามารถเลี้ยงข้าวเพื่อนได้ หรือคุณออกรถป้ายแดงยี่ห้อแพงกว่าเดิม หรือคุณสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ตลอดเวลา ไม่ต้องคุยโว้ว่าคุณมีความสุขเสียเหลือเกิน การกระทำของคุณจะแสดงให้เห็นชัดเองว่าคุณเป็นคนกำลังมีความสุข หรือเป็นแค่คนอมทุกข์ที่ไม่ยอมรับความจริง จงให้การกระทำน้ำเสียงและการมองของคุณแสดงออกถึงความมั่นใจอย่างเงียบๆว่าคุณกำลังจะมั่งคั่งร่ำรวย เพราะคนที่ได้พบคุณจะรู้สึกและสังเกตได้ถึงความมั่งมีของคุณเมื่อคุณปรากฏตัว สิ่งที่คุณเป็นนั่นแหละจะดึงดูดให้พวกเขาเหล่านั้นเข้ามาหา เพื่อเรียนรู้ถึงความสำเร็จนี้เอง คุณต้องทำให้ผู้คนรู้สึกได้ว่าในการคบหาสมาคมกับคุณนั้นจะทำให้พวกเขาได้รับสิ่งดีๆมากขึ้น จงภูมิใจต่อสิ่งที่คุณทำอยู่และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้รู้จักมันเชื่อเถอะค่ะว่าการถ่ายทอดความปรารถนาดีจากใจนี้จะยิ่งสร้างความสุขและความร่ำรวยให้กับคุณ จนกระทั่งคุณเองก็ยังประหลาดใจหากพบว่ามีผลประโยชน์ที่ไม่คาดฝัน บางอย่างเดินทางมาหาคุณแบบไม่หยุดไม่หย่อน แต่ถึงอย่างนั้นในการกระทำใดๆก็ตาม คุณเองต้องไม่หยุดนึกถึงภาพในมโนภาพของสิ่งที่คุณปรารถนาตามแนวทางตายตัวนี้ด้วย ในกรณีของการสร้างแรงปรารถนานี้ คุณดาเลนค่ะอยากเตือนไว้สักหน่อยว่าจงระวังการกระทำที่ซ่อนด้วยเล่ห์กล หรือความต้องการสร้างอำนาจเหนือผู้อื่น เพราะนั่นไม่ใช่ความปรารถนาดีที่แท้จริง การตั้งกฎเกณฑ์เพื่อบงการคนอื่นเป็นเหมือนคำสาป เป็นกิเลสอันหนานักที่มนุษย์น้อยควรจะผ่านไปได้ เช่นในอดีตกษัตริย์ขุนนางก็ต่างพากันรบพุ่ง อาบโลกด้วยเลือดจากการทำสงครามเพื่อขยายอาณาจักร เช่นเดียวกันคนสมัยนี้ต่างแข่งแย่งแข่งขันกับศัตรูเพื่อผลประโยชน์ ถึงขั้นทำลายล้างชีวิตและจิตใจผู้คนนับล้าน โดยไม่รู้ตัวเลยว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่การเพิ่มคุณภาพชีวิต แต่เป็นการทำเพราะว่าลุ่มหลงในอำนาจต่างหาก ผู้เขียนจึงอยากเตือนให้คุณพึงระวัง พึงสังเกตกิเลสภายในที่จะยั่วยุให้คุณทำเพื่อให้มันได้มาซึ่งอำนาจ แน่นอนว่าเวลาที่คุณตกไปอยู่ในโลกแห่งความหลงผิด คุณจะต้องถูกกำราบด้วยเคราะห์กรรม ทำให้การได้มาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นกลายเป็นความบังเอิญหรือความเสี่ยงเท่านั้น เพราะฉะนั้นระวังความนึกคิดแบบแข่งแย่งแข่งขัน ซึ่งคงไม่มีคำกล่าวใดด้วยการสร้างสรรค์จะดีไปกว่าคำอันเป็นกฎทองของโจนส์ออฟโคลิโดที่กล่าวไว้ว่าสิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดกับตัวเอง คือสิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดกับทุกคน และเฮนรี่ฟอร์ดก็ได้กล่าวไว้ว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ มันก็จะเป็นจริงอย่างที่คุณคิดเสมอ และนี่ก็คือตอนที่ 24 นะคะ เรามาเจอกันใหม่ในตอนที่ 25 ค่ะ สวัสดีค่ะ